กราบเรียนคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษของนายรัชวุฒิ ลิปโป้ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประวัติส่วนตัว นายรัชวุฒิ ลิปโป้ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2525 อายุ 40 ปี ภูมิลำเนา เกิดที่จังหวัดขอนแก่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากวิทยาลัยนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2555 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนตลาดไทรพิทยาคม อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2562 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จนถึงปัจจุบัน การจัดการเรียนการสอน ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน จากกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน ชิ้นงาน แบบฝึกทักษะ โดยการวัดผลประเมินผลดังกล่าว ครอบคลุมทุกๆด้าน ได้แก่ ด้านความรู้ การปฏิบัติ กระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาของนักเรียนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา และมีคุณธรรม จริยธรรม การบริหารจัดการในชั้นเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จากกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและก็มีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะ คุณลักษณะของตัวเอง สอดคล้องกับสภาพปัญหา หรือความต้องการ ความจำเป็นในการปฏิบัติงานในสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเอง นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับลูกเสือโรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม ปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริม และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดีงาม ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอกราบขอบพระคุณครับ